Trump เขาเปิดโครงการ Project Vault นะฮะเพื่อให้มั่นใจว่าธุรกิจและแรงงานชาวอเมริกันจะไม่ต้องไปรับผลกระทบจากการขาดแคลนใด ๆ อีกต่อไป โดยโครงการดังกล่าวรวมเป็นเงินทั้งหมด 3.7 แสนล้านบาทนะฮะ 12,000 ล้านดอลลาร์ จะประสานเงินทุนจากภาคเอกชนมูลค่า 2,000 ล้านดอลลาร์ เข้ากับเงินกู้ 10,000 ล้านดอลลาร์ จากธนาคารเพื่อส่งออกและนำเข้าแห่งสหรัฐหรือ US Exim เพื่อนำไปจัดหาและสะสมแร่ธาตุสำคัญสำหรับผู้ผลิตรถยนต์ บริษัทเทคโนโลยีและผู้ผลิตในภาคอุตสาหกรรมอื่นๆ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ตอนที่ Trump ประกาศเนี่ยหุ้นในกลุ่มแร่หายากและแร่ธาตุสำคัญอาทิ MP Materials USA Rare Earth ปรับตัวสูงขึ้นหลังจากที่มีรายงานข่าว จากสื่อสารมวลชนว่าการประกาศโครงการริเริ่มมูลค่า 12,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ใกล้จะมีขึ้นในเร็วๆนี้ หุ้นของ USA Rare Earth แล้วก็ MP Materials ก็เลยเพิ่มขึ้น ก็เขาเชื่อว่าหุ้นพวกนี้ได้รับอานิสงส์จากข่าวนะครับและบริษัทพวกนี้ก็จะได้งานจากหน่วยงานรัฐนี้ด้วยในส่วนของกองทุนในส่วนนี้ เป้าหมายสำคัญของโครงการคือการรักษาปริมาณสำรองแร่ธาตุให้เพียงพอสำหรับภาวะฉุกเฉินเป็นเวลาอย่างน้อย 60 วัน โดยเจ้าหน้าที่ระบุเพิ่มเติมว่าการสะสมแร่ธาตุได้เริ่มดำเนินการไปแล้วในขณะนี้ Trump เขากล่าวระหว่างการจัดงานที่ทำเนียบขาวว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาภาคธุรกิจของสหรัฐเผชิญความเสี่ยงการขาดแคลนแร่ธาตุสำคัญในช่วงที่ตลาดผันผวน Trump ประกาศว่ารัฐบาลสหรัฐจัดตั้งคลังสำรองแร่ธาตุเชิงยุทธศาสตร์ คืออันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องการควานหา rare earth มาสะสมเอาไว้ในการใช้ในห่วงโซ่อุปทานในการผลิตทุกผลิตภัณฑ์ซึ่งจำเป็นต้องใช้ rare earth นะครับ เอาจริงแล้วแผนการเดิมซึ่งมีในการคุกคามกรีนแลนด์มันก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการค้นคว้าหา rare earth ด้วยนะครับหลังจากที่มีปัญหากับจีน ก็เป็นว่าจะมีเงินทุนก่อตั้งในช่วงแรกเนี่ยประมาณ 10,000 ล้าน US ดอลลาร์จาก US Exim นะฮะของหลายประเทศจะมีธนาคารเพื่อส่งออกและนำเข้าของตนเองนะฮะของสหรัฐก็มีของไทยก็มีนะฮะไทย Exim US Exim ไม่ใช่เป็นการตัดเกมจีน มันเป็นการทำในสิ่งที่จีนเขาทำมาเป็นเรื่องเป็นราวนานอยู่แล้ว คือมันตัดเกมจีนเลยไม่ได้เพราะว่าความเชี่ยวชาญมันคนละระดับเลย คือหมายความว่าจีนเขาทำ rare earth ได้อย่างเป็นอันดับที่หนึ่งของโลกห่างอย่างห่างไกล อเมริกานี่คือวิ่งตามแบบเต่านะฮะเรื่อง rare earth เนี่ยผมคิดว่าถ้า Trump ทำเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้เขาจะได้รับการชื่นชม การที่จู่ๆจะส่งบริษัทของลูกชายไปขุด rare earth ที่กรีนแลนด์หรือที่พม่าอะไรเงี้ยมันดูแล้วเหมือนเป็นการล่าอาณานิคมแบบภาคพิสดารแล้วไม่สำเร็จด้วย แต่การที่คุณตั้งเป็นกองทุน rare earth ขึ้นมาสำรองเลย แล้วก็ให้ US Exim ปล่อยสินเชื่อเพื่อเดินหน้าโครงการขุด rare earth แล้วก็ทำกระบวนการการผลิต rare earth processing plant ต่างๆ ซึ่งจำเป็นในย่านซึ่งรับผลกระทบทางระบบนิเวศวิทยา และสภาพภูมิอากาศ แล้วก็สิ่งแวดล้อมได้เนี่ยมันดูเหมือนว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่ทำเพื่อชาติแล้วไม่ได้ทำเพื่อตนเอง ถ้าทำแบบนี้ work นะฮะ ก็สรุปประเด็นนิดนึงว่าตกลงแล้วในประเทศตุรกีเนี่ยตัวแทนของอิหร่าน แล้วก็ตัวแทนของประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยไปนั่งสนทนาพูดคุยกัน แล้วก็ดูเหมือนว่ามีความคืบหน้า ซึ่งแปลว่าประธานาธิบดีสหรัฐอาจจะไม่ได้มีความพร้อมในการที่จะปฏิบัติการในอิหร่านตามที่มีการรายงานก่อนหน้านี้ใน Wall Street Journal นะครับว่าประธานาธิบดีสหรัฐไม่ได้ไฟเขียว เพราะว่าทหารสหรัฐยังไม่ได้มีความพร้อมในการปฏิบัติการถล่มทางอากาศนะครับอิหร่านเพื่อที่จะทำลายศูนย์กลางของรัฐบาลของอิหร่านนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับคนซึ่งต้องการไม่ให้มีการใช้กำลังกันมากกว่าที่เป็นอยู่นะฮะก็คือปฏิบัติการทางอากาศทำ air strikes เพื่อที่จะพุ่งเป้าไปที่ผู้นำสูงสุดของรัฐบาลของประเทศอิหร่านเนี่ยอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จหรือไม่ก็จะสร้างแรงกระเพื่อมกลับมาในแบบที่สหรัฐอเมริกาไม่สามารถรับมือได้ ซึ่งก็รวมไปถึงการที่อิหร่านนั้นจะตอบโต้ไปที่ฐานทัพของสหรัฐทั้งในกาตาร์แล้วก็ในจอร์แดนในซาอุดิอาระเบียและอื่นๆอีกมากมายนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูเหมือนว่าอันนี้เป็นข่าวดีอิหร่าน demands Oman venue for US talks อ๋อ อิหร่านอยากจะย้ายที่คุยจากตุรกีไปเป็นโอมานแทน โอมานนี่คนไทยไปเที่ยวได้นะ เป็นระบบ Visa on arrival แล้วก็น่าเที่ยวด้วย สวยงาม มีโรงแรม มีทะเลทรายที่สวยสดงดงามน่าไป ส่วน Trump เนี่ยลงนามในคำสั่งนะครับ ซึ่งจะทำให้ไม่มีการปิดทำการของหน่วยงานรัฐนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดี เพราะว่าถ้ามีการปิดทำงานหน่วยงานรัฐก็สะเทือนถึงรายได้ของเจ้าหน้าที่รัฐในหลายภาคส่วนนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนซึ่งทำงานในอุทยาน หรือแม้กระทั่งคนซึ่งทำงานในสถานกงสุลอะไรเงี้ยก็กระทบกับพลเมืองซึ่งต่อคิวทำวีซ่าด้วย ซึ่งอันนี้ก็ตกลงแล้วก็คือเป็นข่าวดีนะฮะ เอาจริงๆแล้วหน่วยงานซึ่งสำคัญที่สุด ซึ่งได้รับผลกระทบจาก government shutdown ในแต่ละรอบเนี่ยมันเป็นหน่วยงานของ Federal Aviation Authority หรือ FAA FAA มีหน้าที่ในการควบคุมการบินตามท่าอากาศยานต่างๆ ของสหรัฐถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ FAA ซึ่งได้รับเงินเดือนอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ FAA ซึ่งมาทำงานโดยที่ไม่ได้ได้เงินเดือน แล้วก็มาควบคุมการบินนะฮะซึ่งมันก็จะสร้างบรรยากาศในการทำงานที่ไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ดีใจว่าไม่มี government shutdown Trump บอกว่าคุยกับผู้นำของโคลัมเบียแล้วมีความสุขดีนะฮะ ส่วนใหญ่ Trump เป็นแบบนี้นะฮะก็คือว่าด่าก่อนแล้วก็พอคุยด้วยแล้วก็อารมณ์ดีนะฮะเพราะว่าหลายคนตัวจริงน่ารัก อันนี้เป็นวิธีเดียวกับผมนะฮะไม่รู้ทำไมนะแต่เราเหมือนกันในส่วนนี้ก็คือว่าเวลาไม่ได้เจอตัวจริงเนี่ยนะฮะก็จะชอบวิจารณ์ไว้ก่อน เพราะว่าเราวิจารณ์ด้วยหลักการไงด้วยหลักการในเรื่องซึ่งบางเรื่องเราไม่เห็นด้วยเสร็จแล้วพอเจอตัวจริงคนส่วนใหญ่ตัวจริงอ่ะก็จะมีสัมมาคารวะมีมารยาทก็เหมือนเวลาคนไหนไม่ชอบผมคนไหนซึ่งเห็นผมบนจอทีวี แล้วก็เคยได้ยินชื่อเสียงแล้วก็ reputation ของปลื้มเนี่ยบางทีก็ไม่ได้ชอบผมไงแต่ว่าแทบจะทุกคนที่เจอตัวจริง ส่วนใหญ่ก็ชอบผมนะ อันนี้ไม่ได้หลงตัวเองนะ คือผมคิดว่าบังเอิญเนี่ยมันเป็นอะไรซึ่งเหมือนกับว่า พอเราทุกคนถอดหมวกกันน็อกหรือถอดหัวโขนออกอะแล้วก็เอานิสัยใจคอที่แท้จริงออกมาเนี่ยส่วนใหญ่อะมันก็ไม่ได้แย่กันนักกันหนานะฮะ มันจะมีมารยาทขั้นพื้นฐานที่มีต่อเพื่อนร่วมสังคม แต่ Trump เนี่ยเวลาเขาด่าผู้นำของโคลัมเบียเสร็จแล้วพอเขาเจอผู้นำโคลัมเบียแล้วก็บอกว่าเออน่ารักดีเว้ยตัวจริงคุยกันรู้เรื่อง ไม่ต้องขึ้นภาษีนำเข้าแล้วเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็เหมือนอะไรแบบนั้นนะฮะพอเขาเจอคิมจองอึนตัวจริงเขาก็บอกว่าเออน่ารักดี เขาเจอผู้นำโคลัมเบีย ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเตรียมที่จะส่งหน่วยปฏิบัติการแบบที่เวเนซุเอลาเข้าไปเด็ดหัวเหมือนกันเลย แล้วก็ด่าทอกันผ่านสื่อนะ ผู้นำโคลัมเบียกับ Trump เนี่ยนะฮะไม่ได้เกรงใจอะไรกันเลยนะทั้งคู่ท้าทายให้มาจับคาเมืองหลวงเลยแบบเวเนซุเอลาได้ซ้ำไปแต่ว่าพอ Trump เจอผู้นำทุกอย่างชื่นมื่นนะฮะโรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่มันเป็นอย่างนี้จริงๆ ในการเมืองไทยก็ด้วย ในการเมืองไทยเนี่ยไอ้ความขัดแย้งระหว่างขั้วเผด็จการกับขั้วประชาธิปไตยเนี่ยส่วนใหญ่พอเจอใบหน้ากันแล้วก็คุยกันก็ถ่ายเซลฟี่กันได้ มันก็เป็นแบบนี้นะฮะก็เหมือนเวลาคุณเห็นนักการเมืองฤดูเนี่ยหาเสียงอ่ะแล้วเวลาลงพื้นที่บางทีเดินสวนกัน เพราะว่าคิวมันตรงกันในที่เดียวกัน ก็มีถ่ายเซลฟี่กันในขณะที่ลึกๆในใจอยากฆ่ากันอยู่นะฮะแล้วพวกนี้อยากฆ่ากันหมดเลยทุกคนนะคือเกลียดกันแบบเข้าไส้กันหมดเลย ที่คุณเห็นอยู่บนหน้าจอเนี่ยที่ทำเป็นเหมือนยิ้มแย้มแจ่มใสกันอยู่ Trump hails very good meeting นะฮะงั้นถ้ามาดูโรได้พบ Trump ก่อนหน้านี้ก็อาจจะไม่โดนก็ได้นาโต้เขามีภารกิจที่มหาสมุทรอาร์กติกเนี่ยนะฮะหลังจากที่กรีนแลนด์โดน Trump คุกคามเนี่ยตอนนี้เขามีภารกิจที่มหาสมุทรอาร์กติก ซึ่งอาจจะรวมไปถึงภารกิจเหนือเกาะกรีนแลนด์ด้วยก็ได้ Exercise will take place unclear where. Denmark currently leading an ongoing NATO exercise in Greenland. Greenland มีปฏิบัติการ Arctic Endurance นะครับเป็นการซ้อมของทหาร ว่ากันว่าจะมีอีกภารกิจหนึ่งซึ่งเป็นการซ้อมรบคล้ายๆกันเขาเรียกว่าเป็นการซ้อมทหาร ซึ่งจะตั้งชื่อไม่ใช่ปฏิบัติการ Arctic Endurance แต่ว่าเป็นปฏิบัติการ Arctic Sentry นะฮะก็ผมคิดว่าจากสิ่งที่ Trump ได้ทำเนี่ยทำให้เดนมาร์กฝรั่งเศสเยอรมันอังกฤษอะไรพวกนี้เขาก็จะสนใจในการที่จะทำการซ้อมสำหรับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยไม่ต้องเรียกว่าเป็นการซ้อมรบ เพราะว่ามันไม่ใช่ war games มันเป็นซ้อมทหารเป็น military exercise ซึ่งโคกันทำนะฮะหลายประเทศที่เป็นสมาชิกนาโต้ด้วยกัน ที่เขากังวลว่าเอปสตีนจะได้ไปก็คือแฟ้มข้อมูลข่าวกรองต่างๆ ซึ่งคนระดับลอร์ดพีเตอร์แมนเดลสันอาจจะสามารถเข้าถึงได้ และเมื่อพีเตอร์แมนเดลสันเนี่ยไปนอนกับผู้หญิงที่เอปสตีนจัดมาให้เนี่ยเจ้าหน้าที่ข่าวกรองในสหราชอาณาจักรเขาก็เชื่อว่าเอปสตีนก็คงจะเอาความสนิทสนมที่สร้างกับลอร์ดพีเตอร์แมนเดลสันเนี่ยในการเจาะหาสืบหาข้อมูลจากหน่วยงานข่าวกรองของสหราชอาณาจักรนะฮะเอปสตีนนั้นเข้าถึงระดับสมาชิกราชวงศ์ของหลายประเทศในยุโรปรวมทั้งนักการเมืองระดับสูง ก็เพราะว่าเขาต้องการข้อมูลเอาไปป้อนให้กับหน่วยงานข่าวกรอง ซึ่งเขารับใช้นะครับ ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกก็น่าจะเป็นมอสซาดแล้วก็ KGB นั่นแหละ KGB ในปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะฮะแต่ว่าตอนหลังพอเขาเปลี่ยนจากสหภาพโซเวียตเนี่ยย่อยสลายลงไปแล้วเหลือแค่รัสเซียเนี่ยมันก็เลยมีหน่วยงานข่าวกรองหลักๆ ความมั่นคงภายในก็จะเป็น FSB แล้วก็ความมั่นคงในต่างแดนก็คือข่าวกรองที่เจาะจากประเทศอื่นเนี่ยก็จะเป็น SVR นะฮะ External Intelligence Service งั้นจริง ๆ แล้วข้อมูลที่ทางอังกฤษเขาเกรงกลัวว่าลอร์ดปีเตอร์แมนเดลสันจะเอาไปให้เอปสตีนและเอปสตีนอาจจะเอาไปให้รัสเซีย ก็คือเป็นข้อมูลซึ่งเอปสตีนอาจจะเอาไปให้หน่วยงาน SVR หน่วยงาน SVR คือ Foreign Intelligence ก็คือเอาข้อมูลเกี่ยวกับรัฐอื่นนะฮะเรื่องของเอปสตีนเนี่ยที่มันยังไม่จบเพราะว่ามันมีไฟล์ให้อ่านเยอะ แล้วมันมีนักข่าวซึ่งนั่งอ่านข้อมูล ซึ่งกระทรวงยุติธรรมสหรัฐเปิดเผยออกมานะครับ